นะครับทีนี้อยากถามถึงเรื่องของสเปคจริงๆของของคุณบิ๊กอะครับสเปคที่ชื่น
อ่า ตอนนี้สเปคผมมันมันก็ยังไม่มีตายตัวแต่สเปคของเราตอนเนี้ยความหมายมันคือคนที่เข้าใจเรา
อ่าฮะ ครับ
รักในที่รักในที่แบบเราเป็นแบบเนี้ย
อืม
เออไม่ใช่ว่าแบบรักในที่ต้องเขาอยากอ่าที่ต้องอยากให้เขาไออยากเขาอยากให้เราเป็น
เออ
อืม
แต่เราอยากให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นบุคลิกท่าทางตัวตนเราจริงๆเราเป็นแบบนี้
อืม
ครับ
เราเป็นมาตั้งแต่เด็กไปย้อนดูคลิปเมื่อสิบปีก่อนก็เป็นอย่างนี้
อืม
ก่อนจะมีลูกก็เป็นแบบนี้
อือฮึ
และหลังมีลูกก็เป็นแบบนี้ใช่
เป็นแบบนี้ คนที่เข้ามาต้องเข้าใจ นอกจากเข้าใจเราต้องเข้ากับลูกเราได้ด้วย คนที่ไปโรงเรียนกับเราล่าสุดนี่มันเข้ากับเราได้ไหม
ใครอะพี่
น้องเบสอะ
โอ้ยก็ <laughs> ไม่ครับ
คนจิ้นเยอะมากเลยนะคู่คู่คุณ
จริงๆวันนั้นเราเราไปรับไปรับลูกพี่เจนนี่ในหมดสดชื่น
อ่า
เนี่ยอันนี้คือน้องยูจิน
อ๋อ อ่ะ
ครับ
วันนั้นอะเราไปกินข้าวกับพี่เจนเราก็เลย
ค่ะ
พอดีเวลามันใกล้จะจบแล้วเขาเลยว่าไปรับหลานด้วยกันไหม
เออ
เราก็วิ่งขึ้นรถแบบเขาเลยแล้วก็ไปรับ
อืม
ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็เลยบอกว่าอุ๊ยดูแบบดูมีเคมีนะพอเดินจุงเดินจูงหลานแล้วมัน
มี อืม
มันจิ้นอะตอนนี้มันเป็นยังไงฮะคนเขาก็แบบอยากเออจีบไหมคบกันไหมหรือยังไงคุณบิ๊กว่าไง
จริงๆเราสนิทสนิทเรารู้จักกันแค่ปีเดียว
เออ
จากรายการของเขาเป็นรถ
YouTube
รายการสัมภาษณ์ในรถ
ค่ะ
ครับ
พอรู้จักกันก็เลยสนิทกันเร็วมากไม่รู้อาจจะถูกชะตากันแบบคุยกันรู้เรื่อง
อืม
อ่าฮะ
ก็เวลามีอะไรกันก็เรียกกันไปงานวันเกิดงานอะไรอย่างเงี้ยก็โทรหากันบ่อยค่อนข้างสนิทมากๆถ้าเป็นเพื่อนๆในระดับวงการตรงนี้
อืม ค่ะ
อืม
ผู้หญิงที่เคยแบบสนิทมาในครอบรอบตัวเราเบสถือว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงที่สนิทสุดไหม
ถือว่าอยู่ครับ
ตอนนี้ใช้คำว่าเพื่อน
เพื่อเพื่อนครับ
อนาคตมีเปลี่ยนไหม คิดว่า
โอ้อันนี้ก็ <laughs> อนาคตไม่มีใครรู้พี่ว่าไม่กล้าตอบ
โสดโสดทั้งคู่อ่ะ แล้วคนก็เชียร์
เนาะ เมื่อกี้เดินด้วยกันแล้วมันดูเคมีมันได้นะ
ดูใช่ ดูเหมือนแบบ family
ตอนนี้เพื่อนอนาคตเพื่อนซี
เออ
มันก็เป็นเรื่องของอนาคตจริงๆเราก็ไม่กล้าพูดอะไรไว้ก่อน
จ้ะ
เผื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันจะแบบใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลืนน้ำลายตัวเอง
อืม
ครับ
ว่าจะไม่ว่าจะไม่ เออ สเปคไหมล่ะเบสอะพูดถึงอะถ้ามองดูภาพ
อุ้ยถามตรงมาก
กว้าง
เออ
ครับ
ๆเออ สเปคไหมอะ
จริงๆ จริงๆเขาก็เป็นคนเก่งนะครับอันนี้
ใช่
คือทำงานเหมือนเรา
อืม
แล้วก็ตั้งใจทุกอย่างนางทำอะไรคือนางตั้งใจหมดที่สำคัญนางขยันมาก
ใช
ครับแล้วก็รักครอบครัวมันเหมือนกับตัวผมค่อนข้างเยอะมาก
่
ครับ
อืม
หาเงินตั้งแต่เด็ก
มีแบบเส้นทางมาคล้ายๆกัน
เหมือนคล้ายๆเหมือนเหมือนกันเลย
เคยพูดให้เขาฟังไหม
ก็คุยกันตลอดพี่เออลุงเออเธอเหมือนฉันว่ะอะไรเงี้ยเธอเราเหมือนกันนะในนู่นชีวิตนั่นนี่นู่นเหมือนกันเพราะว่าเขาก็มีปัญหาข่าวข่าวกับคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยโอ้ยทำไมเหมือนกันจังเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอ่ะแล้วแล้วตัวตัวเขาว่าเคยพูดอะไรกับบิ๊กไหมว่าเอ้ยบิ๊กก็ดีนะอะไรเงี้ยเคยชมกันเองบ้างไหม
ใช่ ก็ชมกันเองด่ากันเองบ้างชมกันบ้างอะไร
อ่ะไม่รู้ล่ะวันนี้ให้เจ้าตัวเขามาพูดเลยขอเชิญน้องเบสค่ะ
เชิญครั
ดูตาดู
ไม่
หยอก
ตา
อยู่
หยอกหยอก
น่าจะไม่อยู่บางพี่วันนี้
อุ้ยรู้อีก
<laughs> รู้รู้โอ้โห
รู้ด้วย
ไม่ตกใจเพราะรู้ว่าเขาไม่อยู่ที่นี่
เอ
อุ้ย
อเอางี้คือด้วยความที่โอเคขยันทำงานอะไรกันนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วมีอย่างอื่นไหมที่เรารู้สึกว่าโอ้โหรู้สึกดีกับกับเบสจังเลย
ก็เหมือนเวลาแบบมีงานอะไรต่างๆเราเรียกมาเฮ้ยเบสมานี่หน่อยนะงานเราเนี่ยก็มาทุกงานนะพี่ไม่ว่าจะเป็นงานงานไม่จ้างก็มางานการกุศลคือมาทุกอย่าง
อืม อืม งานช่วยงานอะไรมา
ครับ
เออ
คือประทับใจตรงนี้มากๆถามคงถามข่าววิดราม่ามีอะไรอ่ะเป็นอะไรบ้าง
อ่า
เออ
ดีขึ้นไหมมีคนด่าเธอเยอะเลยอะไรเงี้ย
อ่า
ถามตลอด
อย่างนี้ก็คือคุยคุยกันทุกวัน
อัปเดต
ไม่ทุกวันแต่ว่าก็เป็นประจำครับ
อืม
อ่าฮะ
ทุกทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเขาก็จะถามว่าเป็นไงบ้าง
อ่าอ่า
อืม
นั่นนี่นู่นให้ไปหาไหมนั่นนี่นู่นเจอกันไหมกินข้าวอะไรเงี้ย
อืมอืม
ครับ
อืม
อยู่ประจำ
สวยไหมถ้าในสายตาเราคิดว่าเบสสวยไหม
ผมก็ว่าสวยอยู่นะสวยครับสวย
เออ
คือจริงๆแล้ว สวยกับน่ารักต้องแยกออกจากจากกันเนาะ
สวยกับน่ารักแยกกันนะอ่ะ
ใช่ผมมองว่าน่ารักมากกว่าสวย
อืม
เบสน่ารัก
ใช่ครับ
ชอบอะเนาะ
<laughs> ดูมีอาการ
ชอบแซวเขาชอบแซวเขาเพราะเบสก็เป็นน้องรักเราก็อยากให้เขาเจอคนที่ดีอ่ะ
เขาชอบแซว ใช่แต่แต่ก็คือแบบในเอ่อในเน็ตเนาะเขาพอเขาเห็นเขาอยู่ด้วยกันมันก็น่ารักแหละขนาดเราเห็นเรายังรู้สึกว่าเออมันมีเคมีที่มันเข้ากันอย่างเงี้ย
อืม อืม
พอในเน็ตคนเชียร์กันเยอะๆแบบเนี้ยมันมีแวบสักแวบหนึ่งไหมแบบอยากเปลี่ยนสถานะ
มันก็ยังไม่กล้าคิดตรงนั้นนะพี่เนาะมันก็เป็นเรื่องของอนาคต
อืมอืมอืม
อนาคตเผื่อ
แต่ว่าตอนนี้คือเราเป็นเพื่อนกันแลกเปลี่ยน ทุกอย่างกันได้เลยหมายว่าการทำงานนั่นนี่นู่นคือไปหากันได้ตลอด
อืม อืม
พูดกันได้ทุกเรื่อง
อ่า
จริงๆ
ครับ
อืม
อืมเขาก็พูดเขามีอะไรเขาก็พูดเราฟังหมดนั่นนี่นู่นปัญหาเรื่องความลงความรักที่ผ่านมาก็ปรึกษาเราตลอด
อืม อืมอ่ะให้เป็นเรื่องของอนาคตก็แล้วกัน
อนาคตเลยพี่
ครับ
หลายคนจะเชียร์ก็เชียร์ไปเพราะว่าเวลาเห็นมันก็ใจฟูตาม
อืม
นะ
มาที่ part บท